สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ มาดู Tank G ครับ สภาพมือหนึ่งนะ มีกล่องนะครับ สิ่งที่มีให้ก็คือจะมีสายชาร์จอันนี้ให้อันหนึ่งนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือมันสามารถชาร์จกับนี่ครับ อันนี้ไม่มีให้นะ คุณก็ไปใช้อะแดปเตอร์ของมือถือ อันนี้ผมใช้ Samsung Android นะครับ อันเล็กนิดเดียว พกพาไปก็สะดวก เวลาคุณชาร์จคุณก็ดูอย่างนี้ครับ ชาร์จเสียบ ยู เอส บี ทิ้งไว้ ไฟเป็นสีแดง พอมันเต็มจะกลายเป็นไฟสีฟ้า เสร็จปุ๊บคุณถอดที่ชาร์จออกได้เลย คุณยกเอฟเฟกต์ไปเล่นที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์เสียบอีกแล้ว มันเก็บไฟในตัวแล้วครับ คุณเล่นเสร็จคุณกลับมาคุณก็มาชาร์จใหม่ หรือคุณจะเล่นไปชาร์จไปก็ได้นะครับ ตัวเครื่องก็คือสภาพน้องๆมือหนึ่งนะครับ อาจจะมีนิ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้งานได้ดีหมดนะครับ เจ้าของซื้อมาแล้วก็เล่นแต่ในห้องนะครับ ซื้อจากร้านเต่าแดงเมื่อวันที่เนี้ยตามนั้นนะครับสี่เดือนเก้าหกแปดก็คือยังใหม่ๆอยู่เลยอะนะก็ตีเป็นของใหม่ได้เลยนะสี่เดือนเก้าหกแปดจะมีสายชาร์จให้หนึ่งเส้นนะครับ คุณต้องต้องไปหาอะแดปเตอร์หม้อแปลงเองนะของของของมือถือมีกล่องนะครับใหม่เอี่ยม มีคู่มือ แต่คู่มือคงไม่ต้องใช้หรอกเดี๋ยวผมบอกให้วิธีใช้ สายเส้นนี้คาดว่าเป็นสายต่อเข้ามือถือนะครับ ผมก็ใช้ไม่เป็นนะ ลองไปค้นหาเอาเองนี่มันเป็นของมือหนึ่งเลย ซื้อเพิ่งเพิ่งซื้อเมื่อเดือนเก้ามั้งเจ้าของนะครับ ตามที่ระบุนะ ช่องหูฟังในช่องต่อมือถือต่ออย่างไรลองไปศึกษาเพิ่มนะครับ ดูอีกทีสิสี่เดือนเก้าหกแปดนะครับ อ่าสมมติว่าเราชาร์จเต็มแล้วแล้วกันนะ ผมถอดนี้ออกเลยนะ สมมติเราชาร์จเต็มแล้วเราเราจะไปเล่นที่ไหนก็ไม่จำเป็นต้องเอาอะแดปเตอร์ไปอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการใช้กันเลยครับนะครับ ไปอย่างนี้ได้เลย ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์แล้วคุณก็ไปใช้เล่นที่บ้านเพื่อนหรือเล่นในกลางป่ากลางนาได้ มันก็ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ใช่ไหมครับ สบายแล้ว เปิดเลยครับ ไฟสวยมาก ผมจะปิดโคมไฟก่อนให้คุณดูไฟสวย อลังการมาก เอฟเฟกต์คิดได้ขนาดนี้เยี่ยมนะครับ ต้องยอมจริงๆเนี่ยไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์อะไรเลย มันเก็บไฟไว้ในตัวละ วิธีการใช้งานนั้นก็ดูเหมือนจะยากตอนแรกนะ จริงๆแล้วก็ง่ายครับ พอดูแล้วก็ง่ายๆอ่าเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้ก่อน เวลาเราเลื่อน blank นะครับ เคล็ดลับมันอยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวนะสองปุ่มนี้ครับ blank down กดพร้อมกันเท่านั้นนะครับ blank หนึ่งเข้ามา blank หนึ่งนะครับอ่า blank หนึ่ง pad หนึ่ง pad ที่สอง pad ที่สามที่สี่มันมีเก้า blank อันนี้กดลง ผมปิด amp ก่อน อันนี้กดขึ้นก็กดบวก สองปุ่มนี้นะครับ bank up นะครับ แบงค์สอง แบงค์สาม แบงค์สี่ มันเพิ่งซื้อมาเมื่อสองสามเดือนนี้เองนะครับ ก็เลยเป็นของมือหนึ่งอะนะ มีเก้าแบงค์นะฮะ แค่นี้เอง ง่ายได้แบงค์เก้า pad ไหนก็ว่าไป ผม save ไว้ save เสียงไว้เป็นแบงค์เป็นแบงค์หนึ่งนะครับ ได้แล้วนะ กดคู่กัน bank down bank up กดคู่กัน เวลาตั้งสายให้คุณกดสองปุ่มตรงกลางนี้ครับ ค้างไว้ ค้างเลยนะครับ ต้องค้างอย่างนี้นะ อ่า มันจะขึ้น พอคุณดีดกีตาร์ปุ๊บ ก็รอจนสัญญาณไฟมันขึ้นมาที่ไฟสีเขียว มันจะมีไฟสีแดงกับสีเขียวนะครับ ก็รอให้มันขึ้นมาที่ไฟสีเขียว นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองลองเอากีตาร์มาเสียบดูเลยแล้วกัน นะครับ มันอาจจะเห็นไม่เต็มจอนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่เพิ่งตอนเช้า เพิ่งเก้าโมงเช้านะยังหนาวมากเลยนะเนี่ย ระบบ noise gate อะไรก็ทำงานได้ดีมากเลยนะ อ่ะ สายแจ็คตึงไปนิดนึง พอโหมดตั้งสายมันจะเป็นขีดอย่างนี้ครับ ขีดตรงกลางอย่างเงี้ย คุณก็ดีดตั้งสาย นะรอให้ไฟเป็นสีเขียวครับ ถ้าถ้ามันไม่ตรงก็จะไฟสีแดงแบบนี้ คุณก็ดีดมาแค่นั้นเอง นะครับ โอเค ต่อไปเวลา edit ก็ง่ายได้ครับ มาดูกันต่อ เวลา edit นะครับ นี่ครับ อ่าคุณคุณเลิกตั้งสายคุณก็กดอะไรก็ได้ อ่ากดสองอันกลับคืนมา P นี่เป็นโหมด preset ถ้าเรากด P เนี่ยจะเป็นโหมดที่เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วให้เราเล่น P ก็คือ play นะครับ เวลาจะ edit ให้กดไม่ต้องกดค้างนะ กดแล้วปล่อยออกเลย ถ้ากดค้างจะกลายเป็นเครื่องตั้งสาย กดให้เป็น L L อย่างนี้ครับ เรากำลังจะเริ่มเซตละ นะครับ เราก็เซตไปทีละปุ่มปรับอย่างนี้นะครับ เราอยากใช้ reverb ไหมอยากใช้ก็กด reverb ภาค reverb ก็จะขึ้นมา ไฟก็จะขึ้นมา นะอยากใช้ delay ไหม นะพอกด delay ปุ๊บปุ่มปรับ delay ก็จะ control ขึ้นมา ถ้าเราไม่อยากใช้ก็กดออกแค่นี้เอง นะครับ อยากใช้ chorus modulation ไหมอยากใช้ก็กด ไม่อยากใช้ก็ปิดนะครับพักได้อยากใช้ไหมไม่อยากใช้ก็ปิด แค่นี้เองครับ เมื่อเซตเสียงจนพอใจแล้ว เวลาจะ save ก็แค่กดแบงค์ที่เราต้องการจะ save ค้างไว้ ปึ้ง มันก็จะ save แค่นี้ครับจบแล้ว เอาละเดี๋ยวเรา ทีนี้ก็มาดูเช็คการใช้งานกันครับ วิธีการใช้งานมีแค่นี้เอง ง่ายมากนะครับ ง่ายมากใช้งานได้ง่ายมาก เอามาดูแบงค์ที่ผม save ไว้กัน ไปให้มันเร็วหน่อยเนาะ พวกนี้มันอยู่ที่เราเซตนะ เซตดีๆก็เสียงดี เซตไม่ดีก็บี้โปรแกรมโรงงานมามันก็บี้ อ่ะผมจะกลับไปที่โหมด ปกติก่อน นะครับ อันนี้โหมดหนึ่งที่ผม save ไว้แล้วนะครับ อันนี้จะให้ฟังฟัง ผมจะให้ฟัง โหมดสองที่เป็นโหมดโรงงานก่อนว่ามันบี้ขนาดไหนนะครับ กดไม่ถนัดนะ อ่ะ ต่อแค่แอมใบเล็กนะ ใบเล็กสามวัตต์นะครับนี่ต่อเข้าแอมนะ ไม่ได้ต่อเข้า mix นะครับโอ้ยาเพียบเลย อ่ะลองดูแบงค์โรงงานนะมันบี้ นะ แต่เสียง reverb มันเพราะมากเลยนะนี่โปรแกรมโรงงาน อ๋อนี่ผม save อันนี้ผมอันนี้ผมเซตแล้ว มันจะมีที่ยังไม่ได้เซต อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนต้องไปที่โปรแกรม Play ก่อนนะคุณโทษที คุณต้องกดให้มันเป็น Play ก่อนปึ้งเป็น P P Play ใช่ไหมครับอ่านี่โปรแกรมเมื่อกี้มันเป็นเสียงของผม กดกดแล้วปล่อยออกเป็น Play จะให้ฟังเสียงโรงงานก่อนมันบี้แค่ไหน เนี่ยโปรแกรมโรงงานเขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็น Master Volume นะคุณสามารถเปิด Master Volume ทั้งหมดได้สามารถมี noise gate ตัดได้นะครับ อันนี้ของโรงงาน เสียงมันจะแบนๆเหมือนจักจั่นนะแบนๆแบนๆบางๆนะครับอ่าแล้วเปิดนี่เลย เขาไม่ได้ตัดจีมามันก็เลยจี อ่ะ เราจะลอง save bank นี้ให้ดูนะครับ มันอยู่ที่แบงค์สองโหมดที่สามนี่โปรแกรมโรงงานนะ เวลาเราจะเริ่ม edit เราก็แค่ เดี๋ยวคุณไปดูเดี๋ยวผมจะให้ฟังก่อนนะเนี่ย ผมจะให้ฟังนี่กันนี่เป็นแบงค์ที่ผม set up ไว้ให้ครับ แบงค์หนึ่งนะเริ่มตั้งแต่โหมดหนึ่งคุณฟังเสียงแต่ที่ผมเซตนะไม่ได้ปรับ amp เพิ่มนะ คนละเรื่องเลยไหมครับอันนี้เหมือนแตกตู้เลยอันนี้คือที่ผมเซตไว้ให้นะครับ ผมเซตไว้ให้เสียงเดียวกันเนี่ยสามแบงค์ก๊อปปี้ใส่กันเลย แต่แบงค์เนี่ยจะมี delay แบงค์หนึ่งเพชรสองก็จะเป็นเสียงผมจะมี delay อ่าอย่างนี้ครับ แบงค์สามจะเป็น reverb นะครับ เซตไว้เสียงเดิมแต่เป็น reverb แบงค์สี่นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ save นะครับ เจ้าของเดิมรู้สึกว่าจะดูดเสียง Rockman มาไว้ที่แบงค์หนึ่ง แพทสี่ Rockman เอ็กซ์ ร้อย เราสามารถไปดึงเสียงโปรแกรมมันมีเสียงจีนะผมจะมาที่แบงค์ผมก่อนตัด noise gate ไว้ นะครับสามแบงค์แรกผมเซตไว้นะครับ แบงค์ที่สี่เจ้าของเก่าดึงเสียง Rockman เอ็กซ์ ร้อย เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ มานะครับที่ตอนนี้กำลังฮิตนะครับก้อนเป็นหมื่นเลย มันจะมีแอปของเขานะครับสามารถโหลดแอปเข้ามาของ Tank G เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลด เสียงก้อนๆอื่นๆเข้ามาได้นะครับแต่ผมทำไม่เป็นหรอกนะครับ ใช้งานแค่พื้นฐานนี่ก็เหลือเฟือแล้ว เอาละ งั้นแบงค์หนึ่งผมไม่ยุ่งกับมันนะผมเซตไว้ให้แล้วคุณก็ไปลองลองใช้ดู ผมจะลองไปที่แบงค์สองแล้วก็กด up แบงค์สองปุ่มคู่มาที่สองนะครับ เซฟลงไปที่เสียง สมมติว่าอ่ะอันนี้ก็ได้ เนี่ยเสียง clean ไม่พอหรอก อ่าเซตเรามา edit กัน เห็นไม่เต็มจอนะ อ่านี่ก็ได้ เวลา edit ก็คือกดสองปุ่มตรงนี้ให้เป็นตัว L กดแล้วปล่อยออกนะครับ ถ้ากดค้าง กดแล้วค้างจะกลายเป็นขึ้นทั้งสาย L edit ละ มันกำลังจะ edit ถ้าอยากได้ reverb ให้เรากด reverb ถ้าเราไม่เอาเรากดออก แค่นี้ครับ ถ้าเราไม่เอา delay เรากดออก modulation เรากดออกนะครับ เราจะเอาได้อย่างเดียวก่อนนะ เราจะมาตั้งที่ได้อย่างเดียวก่อนนะครับ อันนี้กระพริบก็คือ cab sim มาลองลองเอาได้เล่นๆกันนะครับ ให้มันไว ตอนนี้อ่ามันก็จะมีแก๊กตรงนี้ ถ้าไปดูในคู่มือของของตัวเครื่องมันก็จะมีโมเดล amp นู้นโมเดล amp นี้ แล้วก็ cab sim ก็จะมี cab Marshall สี่คูณสิบสอง อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็น clean นะ ปิดมาสุดเลยเนี่ย เป็น clean ก็จะมี เอ ซี อะไรไปเรื่อย มันจะไม่มีแก๊กนะ ค่อยๆบิดไปเรื่อยๆอ๋อนี่ noise gate โทษทีมองไม่เห็นนี่ noise gate นะครับอ่ะตัด noise gate ก่อนนะ ตัดแค่พอเงียบพอ noise gate ใช้งานได้ดีด้วยนะ เยี่ยมเลยตัวเนี้ยอ่าท้ายของ amp อยู่ตรงนี้ นี่ clean เปิดขึ้นมาก็จะเป็น clean เหมือน เอ ซี amp เป็นไดผมลบ master หน่อย master อยู่ที่ปุ่มแรกนะครับ นี่เป็น high gain อยู่ที่เราเซตอะเซตไม่ดีเสียงก็บี้อ่ะสมมติอันนี้แล้วกันนะ gain เปิด gain สมมติอันนี้แล้วกัน ตัด noise gate เยอะไป เอาแค่พอเอามือจับสายแล้วมันเงียบก็พออ่ะแล้วมี volume ด้วยนะครับ มี volume ของของเจ้าตัวเอฟเฟกด้วยภาคเสียงแตกก็จะมี volume เบส medium treble ใช้ได้หมดเบสใช้ได้หมด เสียงกลาง ใช้ได้หมดครับ เป็น channel clean ดีกว่ามันจะมี clean เบา clean ดังด้วยนะ volume gain อยู่ไหน ให้มันจีไปก่อนเรา volume ลง ไม่เอาดีกว่า เสียงคลันเหรอ อันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้แล้วกัน นะ เสียงกลาง ใช้ได้ดี มันก็คือมือหนึ่งเลยนะมันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะ อ่า เสียงแหลมก็ทำมาดีนะไม่ไม่ได้แหลมจ้านะ เบสก็ไม่ได้ขึ้นแบบเบสบวมบึกนะ อ่า เพิ่ม master volume ที่ตัวเครื่องเอา อ่าคร่าวๆไปแล้วกันนะ อันนี้เป็นไทอันแรกเลยนะครับนี่ night gate นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บก็มาที่ภาค คอรัสถ้าเราอยากปรับเราก็แค่ กด คอรัสจะขึ้นให้เราปรับแล้ว มีแค่สองปุ่มนะครับก็คือ speed กับอันนี้ก็คือเลือกคอรัสเดี๋ยวลองเลือกให้ดูนะครับ ปิดหมดก่อนนะ พอเริ่มเปิดปุ๊บเป็นคอรัสก่อน พอหมุนไปอีก มันจะเริ่มเป็นอย่างอื่นละ phaser บ้าง ลด ลด speed แค่นี้เองครับ อ่า หมุนไปอีกนะครับ ก็จะเป็นตัวต่อไป คล้ายๆ tremolo นะอันนี้ อ่าคร่าวๆนะครับหมุนต่อไป อ่าหมดแค่นี้ครับ ภาคคอรัสถ้าเราอาจใช้เป็นคอรัสแล้วกัน อ่าแค่นี้แล้วกันทีนี้มาโหมด delay นะครับ delay อยากใช้ไหมถ้าเราอยากใช้เราก็ กด ปึ้งมันก็จะขึ้น delay time นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น delay อัตโนมัติที่เขาตั้งมาอ่าสมมติเราปิดก่อน ปิดลงมาเนี่ย delay แรกก็จะเป็น เสียงนี้ครับ พอเพิ่มไปอีกหน่อย จะกลายเป็นเหมือน delay มีคอรัสด้วยนะ เป็น delay อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อ่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เปิดมาตรงฝั่งนี้ปุ๊บจะเป็น delay อีกแบบหนึ่งจะมีสามแบบให้เลือก ถ้าเราไม่เอาก็กดออก นะครับ มาที่ reverb เพราะมากเจ้าตัวนี้ นี่เป็น master รวมของตัว patch มันนะครับกด reverb เราจะใช้ มันจะขึ้นมาให้เราตั้ง สองอันนี้ reverb mix กับ reverb ก็มีให้เลือกก็ปิดมาก่อน reverb mix ลองดูนะครับ อันแรกเป็น room นะคล้ายๆ room นะ เปิดขึ้นมาปุ๊บจะกลายเป็นคล้ายๆ hall แล้ว เปิดได้เยอะได้เลยเสียงดีมาก ขึ้นไปอีก เป็นอีกแบบหนึ่ง เปิดไปอีกก็เป็น reverb อีกแบบหนึ่งครับ คล้ายๆ plate นะ เสียงมันเริ่มบึ้มนะครับ อ่าสมมติเอา plate แล้วกัน เปิด reverb ให้น้อยลงหน่อย เลือก cabinet ครับสุดท้ายปิดหมดก็คือไม่เอา cabinet ผมต่อกับ amp อยู่แล้วผมไม่จำเป็นต้องใช้ cabinet ใช่ไหมครับ พอปิดพอปิด cabinet ปุ๊บก็เสียงดีเลยเพราะผมต่อ amp อยู่แล้ว cabinet ก็จะเลือกไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นแก๊กไปเรื่อย ไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ สี่คูณสิบสองอะไรก็ตามเรื่องของเขานะครับก็ลองฟังเอาว่าเราชอบแบบไหนพอเราพอใจเสียงนี้ปุ๊บ จะ save ปุ๊บคุณอยาก save ลงลงแป้นไหนครับ ก็กดแป้นนั้นค้างผมอยาก save ลงแป้น แบงค์สองแป้นที่หนึ่งผมก็กดแค่นี้ครับค้าง กระพริบแล้ว save แล้วครับเรียบร้อย พอเราจะ play ให้เรากดสองปุ่มตรงนี้ครับมาเป็นตัว P play นี่ครับแบงค์สองแป้นที่หนึ่งจะเป็นเสียงของเราอ่าลองลองไปแบงค์อื่นก่อนนะ เสียงโรงงานนี่เสียงที่เรา save เมื่อกี้นี้ เสียง clean ที่มีแต่ reverb แค่นี้เองครับ ที่เรา save นี่เราไม่ได้เสียอะแดปเตอร์นะใช้อะแดปเตอร์ที่เราชาร์จไว้ นะครับสวยงามเดี๋ยวผมนำส่งให้วันจันทร์นะครับผม ปิดก็แค่นี้ครับ ปุ๊บ ออกไปใช้งานได้เลยไม่ต้องชาร์จอะไรอีกแล้วเราชาร์จที่บ้านไปแล้ว แต่ทางที่ดีคุณก็ควรจะพกอันนี้ไปด้วย พกไอตัว ตัวที่ใช้มือถือของคุณอะมีสายของเขานะครับแถมไปให้ คุณไปหาหัวเอาเองนะครับมันไม่ไม่ได้มีมาให้นะ นี่ครับ คุณก็พกหัวที่ชาร์จมือถือ Android คุณไปด้วยเป็นหัวแบบไทป์แบบเนี้ย รุ่นเก่าอะหัวจอใหญ่อย่างเงี้ย โอเคครับ ขอบคุณจากใจครับ ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมบ้างนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอ ให้เธอ รู้ ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ